สวัสดีครับ คลิปนี้เจอกันแหมแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนไกลเนาะ อยู่ในสวนหลังบ้านเก่านะฮะ โดนกักตัวโควิดเนาะ <laughs> กลุ่มเสี่ยงนะฮะ เลยไม่ได้ออกไปไหนเลย สามวันเลยนะฮะ ไก่มาฮูจะมาฮูจะอหย่างเนาะ ก็เลย กำปืนออกมาแถวสวนนะฮะ ซ้อหายิงนกนกเขาเกาะแถวต้นไม้เนาะ ก็ คลิปนี้ก็จะเน้นยิง ลองลองลองเน้นยิงระยะไกลพอเนาะ น่าจะประมาณสักสามสิบสามกว่าเมตรสามสิบเมตรขึ้นนะฮะ ก็ ถ้ามาถูกถ้ามาโดนก็ จะด่าเนาะเพราะว่า ระยะมันไกลนะฮะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นปืนอารมณ์สูบมือเนาะ มันไม่ใช่ พี ซี พี นะฮะ ถึงถึงเป็น พี ซี พี ก็ตามด้วยนะ ถ้าถ้า คนยิงมาแม่น ระยะ สามสิบสี่สิบ เมตรก็ต้องยิงมาโดนนะฮะ พี ซี พี ถึงปืนดีขนาดไหน อืม ถ้าคุณยิงมาแม่น มันก็ต้องมาโดนนะฮะ แต่ว่าสูบมือนี่ระยะ สามสิบสี่สิบ เมตรนี่ถ้าถูกนี่ก็ถือว่า เอ่อ พอใช้ได้นะฮะ ก็วันนี้ผม จะลองพอเนาะ จะลองนั่งซุ่มไปแถวนี้นะแถวในสวนผมนะ แล้วก็จะเน้น ถ้าถ้าเห็นนกไก่ๆก็จะเน้นลองยิงพอนะฮะ ลองฝีมือตัวเก่าเลยเนาะ ว่ามันจะโดนมาโดน วันก่อนผมลองยิงพอนะฮะ เหมือนว่าลูกเหมือนว่าแรงดันแรงดันลมมันจะตกหน่อยนึงนะฮะ จากปกติเนี่ยผมจะเพื่อดอทหนึ่งจะ จะเพื่อสิบเมตรสิบเมตรจะเพื่อดอทหนึ่งนะฮะถ้าผมตั้งสามถ้าผมตั้งกล้องสามสิบเมตรอ่ะสี่สิบเมตรผมจะเพื่อดอทหนึ่ง ห้าสิบเมตรจะเพื่อสองดอท หกสิบเมตรจะเพื่อสามดอท แต่ทีเนี้ย ผมลองยิงดูนะเนี่ย อ่าหกสิบเมตรอ่ะมันต้องเผื่อถึงสี่ดอทเลยนะฮะแสดงว่า แรงลมมันตกนะฮะ หรือว่าต้องเปลี่ยนโอลิงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะลองดูนะฮะลองดูระยะไกลเนาะจะลองเผื่อ เผื่อขึ้นไปแหมประมาณ สักกึ่งดอทหรือว่าสักดอทหนึ่งนะฮะ ลองดูว่ามันจะว่ามันจะยิงถูกหรือหรือว่ามาถูกนะฮะ เนาะ เดี๋ยวไปเซาะสุ่มพอสักกำเนาะว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ วันนี้ถ้าไม่ได้นก ก็มาเป็นอย่างนะฮะมีแผนสำรองไว้ละ แกงผักหวานนะฮะ ผักหวานกำลังปรุงเนาะ ยอดอ้วนๆเลยนะฮะ แกงผักหวานนี่ก็เหมาะเหมือนกันนะฮะ ผมมักขนาดแกงผักหวานเนาะ กำลังแตกยอดเลยนะฮะ นักขนาด แม่นทั้งนั้นนะฮะต้นผักหวาน สี่สิบแปดเมตรนะฮะ สี่สิบแปดเมตรนะฮะ สี่สิบเจ็ดเมตรนะฮะ ห้าสิบเก้าเมตรนะฮะ ลมมัน แรงดันมันเหมือนจะตกนะฮะเดี๋ยวผมจะเผื่อสักสี่ดอทเนาะ วันนั้นระยะหกสิบนี่ผมเผื่อสี่ดอทนะฮะ วันนี้ก็จะเผื่อสี่ดอทเหมือนกันเนาะ เฉียดหัวไปหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวลองความลูกเนาะถ้ามันยังมาบินหนีนะฮะ ยังอยู่ที่เดิมนะ หกสิบเอ็ดเมตรนะฮะ อืม ห้าสิบสี่เมตรนะฮะ สามแปดเมตร ล่วงครับ คลิปนี้ก็ ลอง ระยะไกลนะฮะ <laughs> ระยะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเมตรเนาะ ก็มันก็ยิงโดนพ่องมาโดนพ่องนะฮะ แต่ส่วนมากถ้ายิงโดนแล้วอะยิงโดนแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่เนาะ เพราะว่า มันยิงมาเข้าจุดมานะฮะมันยิงมาเข้าจุดตายมันเนาะ บางทีมันอาจจะไปตายที่อื่นเพราะฉะนั้นเราก็จะบ่ยิงเนาะเรา เอ่อ ยิงได้อะ <coughs> ยิงก็มันไม่ได้ตัวนะฮะก็เลยก็เลยมายิงดีกว่าเนาะ ตะกี้ก็ไป ส่องนกเขานกเขาใหญ่มาได้ตัวหนึ่งระยะสามแปดเมตรนะฮะ ปืนอารมณ์สูบมือเนาะเนี่ย ระยะที่มันจะยิงแม่นนะฮะมันก็จะระยะประมาณสามเมตรถึงสามสิบ ถึงสี่สิบเมตรนี่ก็ได้อยู่นะ แต่ถ้าเกินจากนั้นไปอ่ะ ก็อาศัย อาศัยฝีมือคนยิง หรือว่าอาศัยลูกฟุกนะฮะ บางทีก็ฟุกโดนเนาะถ้าฝีมือดีๆหน่อยอ่ะ บางทีอ่ะ ห้าสิบหกสิบเมตรก็ยังยิงโดนนะฮะ แล้วแต่คนยิง แล้วแต่ ฝีมือ แล้วก็แล้วแต่เป็นบางวันเลยบางวันถ้าหมานก็ยิงโดนถ้ามาหมานก็คือยิงได้ก็ดึงมาโดนนะฮะ มันเป็นมันมีหลายปัจจัยเนาะ อ่าก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ